ทุกคนนี้เรามารีวิวที่เราลงช่องเมื่อกี้กันนะ นี่อันดับแรกยาดมเลย ดมได้ด้วย อย่างที่สองคือปากกา อย่างที่สามนี่ อันนี้ยาไว้กินเวลาปวดท้อง แล้วก็มีกระเป๋าตังค์ เอามาทำไม โอ้ ไม่ชอบจริงๆ อันนี้คือไอ้นั่นนะ ที่ปริ้น ไขควง ยา อันต่อไป อันนี้ไงที่ยาหยดตา อันนี้ด้วยแป้ง คือแป้ง หาของต่อ เฮ้ยแก โอ้โห แป้งเข้าลิปหมดแล้ว มายังมีอันต่อไป นี่ มันมีกิ๊บข้างในด้วย แต่จิ๊กมาใช้ แต่จิ๊กมาใช้ เมื่อกี้พูดผิด อันต่อไป ในนี้มี อุ้ยหล่น ในนี้คือพาสปอร์ตนะ พาสปอร์ต พาสปอร์ต ว้าย ตกใจหมดเลย เดี๋ยวขอยกโทรศัพท์ขึ้นแป๊บนึงนะ นี่เลย อันนี้คือยาผู้ใหญ่กิน ส่วนข้างล่างสุดก็คือยางมัดผม มารีวิวต่อ อันต่อไป ยกมาทั้งอันเลยดีกว่า จะได้มองเห็น สบู่จ้ะ อันนี้ฉันทำแตก ก็ยังใช้ได้ ไขควง เอามาทำไมอ่ะ อ๋อ ฮะ อะไรเนี่ย โอ้ย ตายแล้วหมดชีวิตฉัน ในนี้มันจะมีแต่ของแรม จะเก็บไว้ เฮ้ย มีอันนี้ด้วย มีอันนี้ด้วย คิดไม่ออกอะดิ คิดไม่ออกอะดิ อยากเห็นไหม อยากเห็นไหม เอาไม่ถึงอะ มีของแบบ นี่แว่น ใส่ได้ด้วย โอ้โห เขาแบบ โอ้โห มืดเกิน อันต่อไป บล็อกจ้ะ บล็อกเหล็ก บล็อกเหล็ก บล็อกแม่เหล็ก ไม่ค่อยได้เอามาติดกันเท่าไหร่ อันต่อไป ครีมแม่ ครีมแม่เนี่ย ครีมแม่ อันนี้ที่ปั่นหู มีคลิปด้วยว่าจะเปลี่ยนไหม คลิปเริ่มยาวแล้ว บ๊ายบาย ฝาก